สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นคันนี้เลยนะคะ ISUZU DMAX Cab นะคะ Highlander ยกสูง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัว แอล ดี เอ นะคะ มาพร้อมล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight สวยมาก สวยนะ มา
อันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ ตัวสูงสีเทาแลมโบนะคะ
ใช่
อ่ะเลขไมล์เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก็วิ่งวิ่งน้อยเนาะคันนี้
วิ่งน้อยวิ่งน้อย
กระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย แบบนี้เลยโอ้โหเลขไมล์
เลขใหม่สองหมื่นนิดๆกับหลักร้อย
ไม่แท้แน่นอน
แน่นอนนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ตัวนี้ของ Isuzu นะคะ สังเกตพลาสติกยังไม่ได้แกะนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง แท้เลยนะคะอ่ะแอร์เย็นปกตินะคะ แล้วก็เกียร์แมนนวลนะคะ ส่วนด้านหลังแคบเดี๋ยวพาไปดูสภาพกันนะคะ
คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าพลาสติกบางจุดก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
อ่าด้านหน้าเบาะผ้า
เพราะว่าเลขไมล์น้อยมากคันนี้
ใช่
ด้านหลังกระบะแคบนะคะ เปิดแบบนี้เลย
แล้วคือสภาพสภาพดีเลยนะ
ดีมากคันนี้ คันนี้ก็คือมาเดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลย มีกล้องหลังนะคะแม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะรถวิ่งมาน้อยอ่ะช่วงล่าง
อ่ะช่วงล่างคันนี้นะคะ ก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าดูจากแต้มสีนะคะ ครบทุกจุดเลย แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะ ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช่อุปกรณ์และยางอะไหล่ครบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางกันเข้ามาดูรถได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ทางร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกที่ทุกจังหวัดเลยค่ะ ไม่มีค่าบริการนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ลูกค้ารถสวยๆนะคะ มือเดียวสภาพดีๆนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะะมาถึงเครื่องยนต์กันดีกว่า
นี่แต้มสี ให้ดูเลยนะคะแผ่นเพจใช่เพจเดิมนะคะคานเคินไม่มีโดนมานะลูกค้า
เพจเดิม
เครื่องเครื่องอะไรไม่สั่นนะคะ รับประกันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ดูแต้มสีหน่อยครบทุกจุดเลยลูกค้าดูด้วยตาเปล่าก็ทราบเลยนะคะ ว่าไม่มีแน่นอนสภาพเดิมขนาดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันดีกว่า แต่รถคันนี้สวยนะคะ สภาพดีเลยอ่ะ ราคาดีมาก <laughs> ราคาดีมาก ISUZU DMAX นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Cab นะคะ Highlander แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลย คันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้า โอ้ my god ราคานี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์นะคะ หรือว่าโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ